ชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกอ๋อชื่อไม่บอกนะอุ้ยชื่อของจองกับเราเลยเราชื่อพิงค์ไม่บอกพิงค์ไม่บอกพิงค์อะไรจะเข้ากันขนาดนี้เรากินไก่แล้วบอกเลย โดนแน่โดนยับแน่ เจ็ดยับแน่เอ้ยไม่ใช่โอ้โหพูดผิดเธอระวังนะ ระวังตกหลุมรักเรานะ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไป
เอาอะไรครับ
เอา M4 ไง
เฮ้ยอยากเอาอย่างอื่นได้ปะล่ะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
ไม่เป็นไรเกรงใจ ไม่เป็นไรเกรงใจไม่เป็นไรเกรงใจ
ยังไม่เจอตี้ที่เขาแบบเปิดใหม่เลยจะปั่นซะหน่อยคนสวยจังนะคะ น่ารักขอบคุณค่ะอาตาอ้วนสวยไม่ใช่สวยแค่คนนะคะ คอสวยด้วย <laughs> อะไรคือคอสวย ภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะเซฟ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 อะไรไม่รู้
ว้าว เชื่อไหมมันดู stream พี่อยู่เชื่อไหม
จริงเหรอ ช่องอะไรช่องอะไร
เอา LadyPink ไง
เฮ้ย FC เหรอ FC เหรอ
ชาเมา
เฮ้ยแล้ว CF เปล่า
ดูอยู่ไม่ใช่ดู
ตอนนี้ดูอยู่ด้วย เธอเราว่าเธอน่าจะอยากสุ่มเจอเราใช่แหละเอ้ยเราโดดคน อยากเจอเราใช่ไหมเธอแอบหลงรักเราเลยดิเดี๋ยวเอ้ย ใช่ปะเธอ ชื่ออะไรหรอชื่ออะไรหรอ
โอ้ โอ้
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ไปไม่เป็นเลยกู
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกอ๋อชื่อไม่บอกนะอุ้ยชื่อของจองกับเราเลยเราชื่อพิงค์ไม่บอกพิงค์ไม่บอกพิงค์อะไรจะเข้ากันขนาดนี้ โอ้โหของจัดของจองมากเลยเธอ ชื่อไม่บอกครับทุกคน คนดังก็อย่างเงี้ยแหละเขาไม่ค่อยบอกเราหรอกเรามันคนไม่ดังไงเราไม่คนไม่ค่อยรู้จักเราก็แบบ เราเลยคอยบอกชื่อทุกคนให้รู้จักนะถามชื่อบอก ไม่บอกชื่อไม่บอกนะ เนาะชื่อเพราะจังเลยใครตั้งให้เนี่ย
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เจอว่า
คิดนานไหมเนี่ยคิดนานไหมเนี่ย นานไหมเนี่ย
ตาม
พาเรากินไก่ปะเนี่ย ถ้าเธอพาไม่พาเรากินไก่เราบอกเลย โดนแน่โดนยับแน่ เจ็ดยับแน่เอ้ยไม่ใช่โอ้โหพูดผิด เอ้ยอย่าหวนอย่าหวนบอกแล้วอย่าหวนโอ้โหหวนกันใหญ่ละสิ เธอไม่ใช่คนดีครับทุกคนแหละไม่ใช่คนดี <laughs> ไม่ใช่เรานะเพราะเราเป็นคนดี มีโฟประจ่า
ไม่มีครับ
ถ้าอยากมีมาเอากับพี่เอ้ยอะไรกับเนี่ยเอาอะไรครับเอาอะไรครับ
มาเลย เอา M4 ไง
เฮ้ยอยากเอาอย่างอื่นได้ปะล่ะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
ไม่เป็นไรเกรงใจ ไม่เป็นไรเกรงใจไม่เป็นไรเกรงใจ
เฮ้ยเอาอกเอาใจอีหยังเกรงใจอีหยังเอาอกเอาใจซื่อๆเจ้าบ่ต้องคิดอีหยังดอกค่ะคอยบ่เอาอีหยังของเจ้าดอกเจ้าบ่มีอีหยังให้เอาดอกคอยรู้คอยรู้ดูก็รู้แล้วแล้วก็จะพูดอีสานทำไมเนี่ย อีสานก็เว้าบ่เป็นนะ แต่ก็อยากเว้า ซื่อๆพี่บอกเลย เดี๋ยวเจ็บหนักนะอย่าเอาพี่นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมฉันเป็นคนไม่ดีเลยอะทุกคน ไปเธอไปฆ่าคนครับฆ่าคนเมาคีล่าสัตว์เมาแล้วครับล่าใครได้บ้างล่าได้ไหมล่าได้ไหมหมายถึงมาล่า
เขาวอร์มวี่เลย
อย่าง อะไรนะครับน้อง
มีอะไรเอ่ยอะไรมีอะไร
ไม่น้องพี่รู้นะน้องอยากมีอะไรอ่ะ
มีอะไร
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เฮ้ยน้องอย่าทำอย่างนี้นี่พี่กลัวแล้วนะพี่กลัวแล้ว หมายถึงน้องเนี่ยกลัวพี่แล้วตอนนี้ไม่เข้าใจเลยจริงๆเราเป็นคนดีขนาดนี้โอ๊ยกลัวเราอีหยังวะเนี่ยเธอมานี่เร็วเธอขับรถเป็นไหม หรือว่าเธอจะขับเราอาจจะมากิ๊เธอขับรถเลย เธอขับรถ
ไม่ขับไม่ขับไม่
อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เพื่อน เราเป็นผู้หญิงนะเธอต้องแบกเราสิเธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้ จะทำอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้
อย่าง
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวก็รู้รู้ว่าอะไรคะรู้ว่ารักหรือเปล่าเฮ้ย ต่อไปเรื่อยครับต่อมันจะมาเฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวก็รู้ไงเดี๋ยวก็รู้ไงอยากให้เราขับรถเธอเดินดีกว่าเขาว่าเธอขึ้นรถ เธอไม่ขึ้นรถหรอ
เดินเอาดีกว่าไหม
เธอมาเอากับเราไม่มีอะไรเธอมาเอากับเรามันมีคนไปนั่นมี อ๋ออ๋อมีอ๋ออ๋อชอบปะล่ะชอบอ๋ออ๋อเธอชอบอ๋ออ๋อนี่ต้องมาหาเราเอาเลยเราออกมา
ไม่เล่นไม่เล่น
<laughs> ไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้นเลยไม่พ้นเรื่องพวกนี้เลยหนูอะ <laughs> ทำไมหนูเป็นคนแบบนี้เฮ้ยขับรถที่หนึ่งด้วยบอกเลย
บ้า
มาเธอขึ้นรถ เฮ้ยเราจะพาเธอไปกินตับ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 สาวราชบุรีเสียงดุจัง เสียงน่ารักก็ได้นะคะเป็นคนแบบ คนตรงๆอะครับ <laughs> เธอมีแฟนเหรอ แล้วเธอมีแฟนปะเอ๊ะ
อยาก
เธออยากปะ
ไม่อยาก
เจ็บปวด เจ็บปวดเจ็บนี้อีกนานแค่ไหน ไม่อยากมีแฟนทำไม อกเราดังปักอกหักครับ <laughs> อกหักรักกันมาเฮ้เธอทำไมเธอทำร้ายจิตใจเราได้อยังนี้ โอ้ย
เอากลัวเหนื่อย
อกหักแล้วมารักกันมาเฮ้อกหักแล้วมารักกันมา เธอระวังนะ ระวังตกหลุมรักเรานะ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไป
เคียบ เคียบ เล่นเองตบเองครับไหนๆเขาก็ไม่เอาเราแล้วเราก็ หยอดไปครับหยอดไปเขาแล้วเขาบอกว่า
มีร้อยนัดเอาเปล่า
หินเวลาน้ำกระทบหินนะมันยังกร่อนเลยนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้าคนก็เหมือนกันนะเหมือนจิตใจคนนะหยอดเข้าไปตอนแรกใจแข็งนะหยอดเข้าไปหยอดเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ใจอ่อนนะ <laughs> เมื่อกี้มันไม่ขึ้นไงเราเพิ่งเห็นนี่แหละ เธอมาปุ๊บเราเห็นเลย ตาเราไม่ดีอะครับช่วยมาเป็นตาของเราหน่อยได้ไหม <laughs> ตาเราไม่ดีอะเธอ ช่วยมาหาเราหน่อย มาอยู่ใกล้ๆเรานะจะได้อบอุ่นพอดีเราหนาว
โอ้ stream 7
เราไม่ได้นานนะเราอะเร็วมากบอกเลย ยิงเสร็จเร็วเอ้ยยิงเร็วตายเร็วนะคะเอ้ย
Okay.
พูดให้คิดตลอดทำไมเราเป็นคนแบบนี้นิสัยไม่ดีเลย <laughs> เราอยากได้เจ้านายเขาเอาเจ้านายเรามาเล่น เจ็บปวดอีกแล้ว
อะไรเรามีแต่ flare gun เรา flare gun เรามี AW 100 นัด
เธอโกหก
เอาไปดูใน airdrop ดีเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเธอต้องรุนแรงกับเราด้วยเราเธอซาดิสเหรอ เราจะซาดิสดิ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 ใช่ไหม ซาดิสใช่ไหม
บวกหัว
โอ้เรายิง0 คิวโอ้แปดตัวแล้วเนี่ยกินไก่เรายิง0 คิวนะไม่ได้ยิงเลยอะทุกคนเอาง่ายๆคือเรามาคุยกับทุกคนแหละคือมาเล่นเพลินๆแต่ก็มาคุยกับทุกคนแหละไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้มาเล่นหรอกไม่ได้มาเล่นเกม ไม่ได้มาเล่นเกมเลยจริงๆค่ะ มีคนนินทาหนูใช่ไหม ทำไมหนูอาจามจิ้วเป็นผู้หญิงแท้ 100% นะคะส่วนอีก 200% เป็นผู้ชายค่ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยนะเรา
stream snipe เนี่ย
ยัง มามีคน
โอ้โห ตบมือดิครับ
เธอ ฉันบอกแล้วว่าข้างหน้ามีคนแล้วเธอจะวิ่งไปตรงนั้นทำไม มีหนูอยู่คนเดียวตรงเนี้ยเอาจะไปโยนไฟกันแล้วโยนไฟกันแล้ว เอามาดิครับ อ๋อเห็นแล้ว
บ้านตรงหมก
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยโอ้โหสไนว่าแล้วเธอ แต่ AW AW ไม่ได้แดะไม่ได้แดะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย